เอาละฮะ นี่ก็เป็นคลิปที่สองที่เราเปิดกล่องหนังสืออีกแล้วกับท่านจาก Siam Inter Comics นะฮะ สิ่งที่ผมกังวลคือมันจะครบหรือเปล่าอีกเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่ารอบที่แล้วเขาทำได้ดีเลยทีเดียว นะ หนังสือครบถ้วน ส่วนอันนี้ก็ผมซื้อมา หนึ่งเซตถ้วนนะฮะ หนึ่งเรื่องไอ ตื่นเต้นจริงๆ เอ๋ เอ๋ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
สั่งอะไรไป
ผมสั่งมูเฮียวแอนโรซี่ไป แล้วไงได้มือสังหารพันแมงมุมมาเนี่ย ที่จริงเรื่องนี้ก็สั่งนะฮะ แต่ว่าสั่งทีหลังมูเฮียวไง ผมก็นึกว่าจะได้มูเฮียวมา แต่ว่าดันได้เรื่องนี้ก่อนแฮะ
เปิดเปิด
อ่ะเปิด
คือต้องบุบบุบอ่ะ
อันนี้มันมีสิบสี่เล่มนะฮะ อันนี้เรื่องหนังสือบุบอะไรเราไม่ไม่ ไม่เครียดอยู่แล้ว เพราะว่ามันมันมันลดราคาหนักมากนะฮะ นะ แกะดูซะหน่อย เอ๊ะ แอบแบบว่า เอ๊ะ อุตส่าห์นึกว่าจะเป็นหมูเหี่ยวซะอีก โอ้โห สภาพแบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันข้าวต้มมัดหรือไงเนี่ย ทำไมมันมันเบี้ยวจังเลยอ่ะ อันนี้ผมส่งเคลมได้ไหมเนี่ย มันมันมันเบี้ยวมากเลยนะฮะ เนี่ย มันแบบว่ากลายเป็นร่องหลุมอวกาศเลยอ่ะ โอ้โห first impression ฮะ ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะติดแน่นอะไรเบอร์นี้ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ยับมากฮะ ยับมาก คืออันนี้ผมเคลมแน่นอนฮะ
เอาทำไมอันนี้มัน
คือไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่ได้เลยฮะ มันมันมันยับมากอ่ะ ดูดิ คุณผู้ชมตัดสินช่วยผมหน่อยนะฮะ คือผมไม่ได้เฟกนะ คือหน้าปกมันแบบว่า เนี่ย มันมันเล่มหนึ่ง อันนี้ที่ต้องส่งเคลมคือเล่มหนึ่งนะฮะ ไหนขอดูเล่มสองซิ เล่มสองโอเคนะฮะ
ทำไมอันนี้มันบ่เป็นถุงคือเขาอ่ะ
มันก็รวมๆกันมา เล่มสองก็โอเคแล้วมั้ง อาจเปื้อนมากนิดหน่อยนะฮะ เล่มสอง มันตื่นเต้นทุกครั้งนะฮะ ที่สั่งหนังสือจากสำนักพิมพ์นี้นะฮะ เล่มสามก็โอเคแหละฮะ ได้อยู่ ขอดูเล่มสี่หน่อยสิ เล่มสี่ เล่มสี่ก็โอเค มันจะติดเหลืองๆหน่อยนะ พลาสติกมันเหลืองหรือเปล่า เล่มห้า
เวียนเยอะถึงมันพัง
อืม
บ่ดอก
แล้วก็เล่มหก นะฮะ อุ้ยเล่มหกอะไรเนี่ยมันเปื้อนอะไรเนี่ย เปื้อนสีเหรอเปื้อนสี
มันเป็นยังดอก
ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร
เขาอ่านได้อยู่
อ่าเราซื้อมาสะสมไงเราไม่ได้ซื้อมาอ่านไง เราก็ต้องการสภาพที่มันพอจะสะสมได้
อืมเดี๋ยว
อืม
ผ่านการกระแทกมาเยอะ
เล่มเจ็ด เล่มแปด นะฮะ เล่มเก้า มีสามทับสี่ซัมติงด้วยนะฮะ <laughs> แล้วก็สิบ เล่มสิบมันสวยทุกเล่มนะผมรู้สึกปกสวยทุกเล่มเลย สิบสิบเอ็ดนะฮะ สวยนะสวยนะสิบสอง สิบสามก็คือครบนะฮะสิบสี่เล่ม สิบสี่เล่มจบ แต่เล่มหนึ่งค่อนข้างเยินเลยนะฮะเดี๋ยวผม ขอ เนี่ยมันมันเยินมากมันเยินมากๆเลย แล้วมันดูแบบว่าโอ้โห
ต้องแกะเทปออก
เพราะว่าเทปนี้แน่เลยเนี่ยเพราะเทปอันนี้แน่เลย มันก็เลยเยินนะฮะผมงั้นผมจะส่งคลิปนี้ให้ ให้สยามอินเตอร์แล้วกันนะผมขอเคลมแล้วกันนะฮะเล่มหนึ่งเล่มเดียวผมขอเคลมเล่มเดียวแล้วกันเล่มอื่นมันก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่อันนี้มันแบบ มันแบบว่านี่เลยอะนะฮะ ก็ จัดไปฮะ ก็หลังจากที่ผมได้แกะเช็คโดยละเอียดแล้วนะฮะก็มีอยู่สองเล่มที่น่าจะต้องส่งเคลมแล้วฮะก็คือเล่มหนึ่งคือมัน ผมว่า อาจจะไม่เคลมนะตอนแรกแต่ว่าพอจะเปิดอ่านคือมันมันอ่านไม่ได้เลยนะทุกคน มันแบบว่าติดแบบว่าเหมือนเหมือนโดนน้ำสาดมาเหมือนแบบว่ามันผ่านทะเลมาหรือไงเนี่ย มันบุบมากแล้วก็เปิดอ่านไม่ได้แบบตรงเนี้ยมันมันติดกันไปหมดเลยนะฮะก็ ก็ง่ายเลยก็จะได้ส่งคลิปนี้ให้ให้ให้เขาดูเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็ดูแล้วก็เล่มนี้ เล่มที่เก้าเนี่ยมันคือมันมีปัญหาตรง เนี่ยข้างบนเนี่ยมันเปื่อยมากเนี่ย เนี่ยมันเปื่อยนะฮะมันเปื่อยแล้วก็ เหมือนปัญหาเดียวกันฮะโดนน้ำโดนน้ำ ประมาณนี้นะฮะ แต่เล่มเก้ามันก็พอโอเคอยู่นะแต่ว่าถ้าเคลมได้ก็อยากจะเคลมนะ ประมาณนี้ส่วนที่เหลือก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมี มีแหละแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสไงเพราะมันเป็นหนังสือลดราคาไงแบบเนี้ยมันก็ไม่ไม่ได้เป็นปัญหามากมันอ่านได้อยู่แล้วล่ะ นะฮะ ก็แค่นี้นะฮะ ถือว่าไม่แย่มากพอพอรับได้นะฮะแต่ถ้าสั่งหนังสือใหม่ก็คงอาจจะได้อะไรที่มันดีดีกว่านี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะโดยรวม นะฮะเจอกันคลิปหน้าฮะ อีกสองอีกสองเรื่อง